จำนวนคนไทยที่อาศัยอยู่ประเทศญี่ปุ่นมากกว่าหกหมื่นคนแต่ต้องบอกว่าไม่มีชีวิตที่เหมือนกันคนอื่นสาเหตุมาประเทศญี่ปุ่นก็แตกต่างกันคนไทยพวกเขาคิดยังไงถึงมาประเทศญี่ปุ่นคนไทยที่สู้ในญี่ปุ่น กันนี้เราไปสัมภาษณ์ลูกครึ่งไทยกับญี่ปุ่นครับเขาทำงานเป็นนางแบบที่ญี่ปุ่นอยู่ครับชีวิตเขาเป็นอย่างไรลองถามเขาดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ Maki สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกแนะนำตัวได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Maki Shima ค่ะ โอ้ย久しぶりですไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
อ่ะโอเค
สบายดีมากมาก
สบายดีมากๆ
ใช่ครับแต่ร้อนมากมากด้วย
<laughs> ร้อนมากๆ ใช่
<laughs> ที่ญี่ปุ่นตอนนี้
อืม
ร้อนมากมาก
ร้อนมากค่ะ
เดือนสิงหาก็คือเดือนที่ร้อนที่สุดในญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็คือแบบว่าร้อนกว่าไทยใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่ครับตอนนี้ร้อนกว่าไทย
<laughs>
จริงคุณเป็นไอ้นะครับลูกลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Maki เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะ
ไทยญี่ปุ่นโอ้คุณพ่อคุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ
ใช่ คุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อแล้วพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย
เออคุณพ่อเหรอคะ Maki เหรอคะ
มาคุณ Maki นะคะ <laughs> พ่อ
<laughs> ถามแปลกๆคุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นนะพูดพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
พ่อน่าจะได้ <laughs> เออได้แน่นอน
<laughs> ได้ได้ได้อยู่เนี่ย
<laughs> ได้แน่นอน คุณ Maki ล่ะคะ
ได้ค่ะ ちょっとだけ
ได้ โอ้
<laughs>
แล้วตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นกี่ปีแล้วครับ
เอออยู่ประมาณสิบปีกว่าๆแล้วค่ะ
สิบปีกว่า
ใช่แล้วค่ะน่าจะสิบสองสิบสามแล้วค่ะ
สิบสิบสามด้วย
น่าจะสิบสองสิบสามแล้วค่ะอยู่นานแล้วค่ะ
โอ้ ถ้างั้นต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้ดีมากๆใช่ไหมครับ
いやーそんなことないไม่ได้ค่ะ日本語は難しいภาษาญี่ปุ่นเนี่ยยาก
<laughs> เออ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
สามเอ๊ะ来月さんじゅうさんさいになります
อ๋อสามสิบสาม
ใช่ใช่เดือนหน้าใช่ค่ะเดือนกันยายนก็จะสามสิบสามแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วสำหรับคุณ Maki ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยอันไหนอันไหนสะดวกมากกว่าเวลาคุยกัน
เออ Maki ว่าเออ Maki ถนัดภาษาไทยมากกว่า
โอ้
เพราะว่า Maki เกิดที่ไทย
โอ้กูที่แต่
ใช่ค่ะแล้วก็โตที่ไทย
โอ้
ใช่ค่ะเอออยู่ที่ไทยประมาณอายุสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบโอ
ใช่สิบเจ็ดสิ้บแปดก็ย้ายมาที่นี่
ค่ะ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 
ค่ะค่ะ
ถ้างั้นเอ่อตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
ทำไมมาที่นี่อะครับ
อ๋อเพราะว่าอยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวพ่อของ Maki
โอ้
ทำงานที่ญี่ปุ่นตลอดเราไม่ค่อยกลับบ้าน
คุณแม่เหรอคะ
คุณแม่ก็อยู่ที่ไทยกับ Maki ค่ะก็คือ
อืม
คุณแม่คุณแม่ Maki อาจจะอยู่ที่ไทยกับแม่
ค่ะ
แล้วก็กับน้อง
ค่ะ
ค่ะแล้วทีเนี้ย Maki ก็บอกแม่ว่าเนี่ยเราอยากอยู่ด้วยกันเป็นแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวจังเนาะย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นกันเถอะ
อืม อืม
ก็เลยมาญี่ปุ่นค่ะ
โอ้
แม่โทรหาพ่อพ่อบอกโอเคย้ายมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มาที่นี่พูดภาษาญี่ปุ่นได้หรือเปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้
あの
ไม่เคยเรียนด้วย
ไม่ ไม่
<laughs>
มาที่นี่คือเริ่มใหม่จากศูนย์
รอ
<chuckles>
พูดได้แค่แบบว่าคนนี้คนนี้จิวะ
แบบว่า こんにちはอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบโอไฮโอประมาณเนี้ยนอกนั้นคือแบบ
อ่า อ๋อ
เรียนใหม่หมดเลย
โอ้ เรามีอะไรปัญหาไหมคะน่าจะมีปัญหาเยอะ
มีปัญหาเยอะไหมคะ <laughs> ถ้าเล่าถ้าเล่ามาเนี่ยอาจจะไม่จบคือมีปัญหาหลายอย่าง
<laughs> ชีวิตที่ญี่ปุ่น <laughs> จะมีอะไรที่ปัญหาปัญหาที่ใหญ่มากๆประทับใจมากๆไหมคะ
อืม เออภาษา
ภาษา
ภาษาใช่
แน่นอน
Maki อะเคยทำงานที่เออ เออตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็จะทำงานพาร์ทไทม์ใช่ใช่
เดี๋ยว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 
เออ
เริ่มเริ่มทำงานที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาร์ไบโตเป็นอาร์ไบโต
ใช่อาร์ไบโตค่ะเป็นเป็นอาร์ไบโต
มาที่มาถึงญี่ปุ่นแล้ว แล้วเริ่มทำงานเหรอ
ยังยังยังค่ะคือไปเรียนภาษาก่อนไปเรียนภาษาก่อนนิดนึง
ยังยังยัง <laughs> โอเค
ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อนนิดนึงแล้วทีเนี้ยบ้านเรามีปัญหา
อืม
บ้านเรามีปัญหา Maki ก็ต้องจบจากการเรียน
โอ้
ภาษา
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องออกมาทำงานเพราะว่ามันต้องเราต้องหาหาตังค์
อื
หาเงินช่วยแบบครอบครัวแบบว่าเลี้ยงตัวเองไปด้วยก็เลี้ยงครอบครัวไปด้วยค่ะแบบช่วยช่วยเหลือกันอ่ะ
ม ค่ะ
อืมค่ะ
ต้นนั้นต้นนั้น เอ่อถึงมาถึงญี่ปุ่นแล้ว
ค่ะ
กี่เดือนผ่านไปแล้วหนึ่งปี
เออ
สองปี
ที่เรียนภาษาใช่ไหมคะเรียนภาษาประมาณครึ่งปี
ค่ะ ครึ่งปีโอ
ใช่ค่ะแต่ก็แบ้บแบบได้งูปลาปลาแต่เราก็ต้องแบบ ทำงานเลิกตัดตัดตรงนั้นแล้วก็ตัดไปทำงานคือไม่ไปเรียนเลย
<laughs> เออ
ใช่ค่ะ
เราทำกันได้ได้หรอคะ <laughs> ได้
ก็ <chuckles> ก็ทำงานได้แบบว่าร้านที่ Maki ไปค่ะเป็นร้านยากินิกุร้านเนื้อย่าง
อ๋อร้านร้านที่รู้จักกัน
ปิ้งย่าง ไม่รู้จักค่ะ
อ่ะไม่รู้จัก
ใช่ค่ะก็คือมาเกียคือ Maki อยากทำงานมาช่วยอยากทำงานช่วยครอบครัวแล้วก็สมัครหลายที่แล้วเขาไม่เอาเพราะว่าภาษาไม่ค่อยได้
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ครับ
<laughs> ใช่เขาบอกว่าเมื่อกี้จำได้เลยแบบ Maki เคยโทรไปร้านซูชิ
โอ้
ตอนแรกโทรไปร้านซูชิแบบด้านหน้าบ้านอ่ะแล้วคือร้านซูชิอ่ะเราโทรไปบอกว่ารับสมัครพนักงานไหมคะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแบบพูดภาษาญี่ปุ่นแบบตะกุกตะกักไง
ฮะ อ๋อ อ๋อ
เอโตもしもしみたいなえっとバイトしたいですみたいな感じの
อืม <laughs>
たらなんかでก็ถูกโกรธค่ะなんか日本語
อืม
話せないといらないみたいなピッて切られて<laughs> ไม่เอา みたいな
อืม อืมเขาบอกว่าไม่เอา ไม่เอาถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ขนาดนี้ไม่เอาอ๋อ
ใช่ใช่พูดไม่ได้ก็คือไม่เอา ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เลยโทรไป อีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านยากินิกุ
อ๋อ
ก็ใกล้บ้าน Maki เหมือนกันแล้วทีนี้ร้านนั้นคือเขาแบบใจดีอ่ะ
ค่ะ เฮ้ย
ใจดีคือมาเขาเรียกเขาเรียก Maki ไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์งานว่าเนี่ยคุณอยู่แถวไหนเราก็บอกหน้าบ้านเลย <chuckles> อยู่หน้าบ้านค่ะแล้วมาได้กี่วันอะไรเงี้ยทุกวันเลยค่ะหนูทำงานได้ทุกวันอย่างเงี้ยไม่เกี่ยงคือตั้งแต่เช้ายันเย็นทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือ
อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ย
เขาเทนโจเขาก็บอกโอเคเข้าใจแล้วครับเดี๋ยวจะโทรไปโทรจะโทรแจ้งนะว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
อืม
และทีเนี้ย พอวันรุ่งขึ้นเขาก็โทรมารับเลย
เฮ้
แล้วเขาเออเราก็ดีใจมากๆได้ทำงาน
ย
งานครั้งแรก <laughs> แล้วเราก็ถามถามเทนโจถามเจ้าของร้านเออถามผู้จัดการร้าน
ก็
ว่ารับรับหนูทำไมเขาบอกว่าเรามีเอโก
อืมอืม
มีรอยยิ้มคือแบบว่าพูดอะไรเราก็จะยิ้มตลอด
อืม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่ความจริงตอนนั้นอาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็เลย <laughs> ยกตัวกันในแล้วก็ยิ้ม <laughs> ยิ้มสู้
<laughs> ก็เข้าใจเข้าใจผมผมก็ตามเวลาอยู่ที่ไทย
ใช่ใช่ไหมอ๋ออ๋อใช่
อ๋ออ๋อไม่เข้าใจ
ใช่เราแบบแบบเขาพูดอะไรแล้วก็ให้
เออ
ให้ <laughs> อย่างนี้อย่างนี้
เออ แล้วในในร้านหนังร้านยากินิกุ
ค่ะ
มีพนักงานคนอื่นเป็น
มีมีคนอื่นค่ะเป็นคนญี่ปุ่นหมดเลย
เอาเหรอ
อ๋อแต่ก็มีแบบถ้าคนในแบบเออในที่ทำในในในเขาเรียกว่าในห้องครัวช่วยเป็นผู้ช่วยเชฟอะก็จะมีคนประเทศอื่น
กะ เอาเหรอ
น่าจะเป็นประเทศ พม่าหรือเปล่านะ Maki ไม่แน่ใจ
พม่าอ๋อ
น่าจะเป็นคนประเทศพม่าค่ะ แล้วบางคนก็อ่าฮอหรือก็มีคนจีน
ร้านนั้นเข้าใจ คนต่างชาติแล้วใช่ไหมครับมีความรู้แล้ว
น่าจะเขา อ่าค่ะ
อ๋อ
น่าจะ
แล้วแล้วทำงานที่หนึ่ง ประมาณกี่ปีหรอครับ
โอ้ ก็หลายปีเลยค่ะน่าจะสัก
หลายปี
อืม สองสองสามปีอะค่ะเพราะแล้วแต่
โอ้
Maki อะคือก็คือทำงานแล้วมาแล้ว Maki ก็เวลาไปเที่ยว ทำงานเสร็จปุ๊บเราก็ไปเที่ยวชิบูย่าด้วยแล้ว Maki ก็ถูกสเกา
อ๋อ
ถูกแมวมอง
โอ้
สนใจเป็นนางแบบไหมครับ
โอ้
ใช่สมัยก่อนที่ชิบูย่านะจะบอกให้มีแมวมองเต็มเลย
อ๋อเหรอ
ใช่พอไปชิบูย่าแบบวันหนึ่งอะ Maki จะได้มากกว่าสิบใบอะนามบัตร
อ๋อจริงๆแล้ว ต้องไว้เรื่องนะครับ
อืมเคยใช่ไหม
ต้องเป็นไว้เรื่องเคย แต่จริงๆแล้วแบบนั้นมีไอ้นะงานโลกลวงเยอะ
เออเออ มีมีมีค่ะแบบบางครั้งก็แบบ
<laughs>
แต่ส่วนมาก Maki จะเป็นแบบแบบชวนแบบเข้าวงการ
อืม
มาเป็นจิมูโช
โอ้ย
ใช่เป็นเอเอเจนซี่ก็มือあの多分知ってる事務所いっぱい
เอ
<laughs> หลายหลายหลายที่เลยค่ะแต่ตอนนั้นเราก็กลัว
๊ ก็ อืม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
日本語がちゃんとできてないし
ต้นนั้นก็ยังยังไม่ได้หรอก
ใช่ยังไม่ได้ค่ะคือยังแบบกลัวด้วยไงงูปลาปลาด้วยไงแต่ก็แบบอยากทำอยากลองทำใช่สนใจก็บอกพ่อกับแม่
อ๋อ ก็ อืม อยากสนใจ อืมอืมอืม
ยื่นให้พ่อให้แม่พ่อก็ยื่นให้พ่อดูพ่อเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมก็ให้พ่อดูดูนามบัตรดูอะไร
อืม อืมแล้วพ่อ
พ่อก็บอกไม่ได้
พ่อรู้จักบริษัทน้ำหรือเปล่า
รู้รู้จักรู้จักแต่พ่อบอกไม่ให้
รู้จัก
ไม่ให้ทำ ใช่ <laughs> ไม่รู้สิแต่แม่แม่เราอะอยาก
ทำไม ทำไมคะ ทำไมคะ
แม่แม่
อ๋อ
แม่เป็นคนแบบชอบให้ลูกแบบออกหน้าอ่าออกออกทีวีหรือว่าทำงานอย่างนู้นอย่างนี้แล้วแม่เราก็ดัน
อืมอืมอืม อืม
เพราะเมื่อก่อนตอนแม่ตอนแม่ Maki วัยรุ่นนะคะแม่ Maki เขาเคยเออเดินแบบเคยเป็นนางแบบ
เฮ้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
แต่แบบไม่ได้ดังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็อยากแบบอยากให้เราอยากสานฝันแล้วอยากแบบให้เราเป็นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อืมอืม
แต่คุณพ่อบอกว่า
แต่จะผลักดันพ่อบอกไม่
ไม่ได้
แต่แม่ก็บอกอยากให้เป็น
อ๋อ <laughs> แล้วแก้แก้แก้ปัญหาได้ยังไงครับ
แก้ปัญหาได้ไงก็พ่อก็ต้องยอมแม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อพ่อซื้อกับซื้อแม่ไม่ได้
พ่อสู้แม่ไม่ได้ค่ะ
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจ
เดี๋ยวแม่เอามวยไทยออกค่ะ
เข้าใจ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  แล้วเข้าเข้าไปเอเจนซี่
ใช่ค่ะไปเอเจนซี่
แล้ว
Maki ก็ได้ทำงานนะคะ
มี
แต่แต่ Maki ก็ออกจากเอเย่นไปเพราะ
อืม
Maki ชอบทำงานแบบฟรีแลนซ์ ฟรีแลนซ์
เอาเอา
ชอบชอบอิสระ
เออเอาก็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 แต่เข้าไปเข้าไปเอเจนต์
เพราะว่าเข้า เข้าสังกัดเราไม่ชอบ
อ๋อ
Maki ได้เอ่องานครั้งแรก Maki ฟังมาว่าห้าหมื่นเยนใช่ไหม
ครับ ห้าหมื่นเยนโอเคห้าหมื่นเยนแล้ว
ห้าหมื่นเยน เดา Maki ได้เท่าไหร่ Maki ฟังจากลูกค้า
อืม
Maki ไปเวลาไปไปถ่ายงาน Maki ก็คุยกับลูกค้าลูกค้าก็บอก
ห้าหมื่นเยนนะ
บอกค่าตัวมาเรามา
สองหมื่นเยน
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
<laughs> เฉลยไหม
เอ๊ะห้าปัง ห้าปังห้าปังเยน
เก้าโอ้ เก้าพันเยน
เก้าพันเยนอ๋อน่าจะเกินไปนะครับ
ใช่ เกินไปใช่
เกินไป
เอาเกินไปสมัยนั้นเอาเกินไป
ใช่ครับก็เลยออกออกจาก
ออกค่ะ
บริษัท
ออกเราไม่เราเป็นฟรีแลนซ์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ออกฟรีแลนซ์เสร็จปุ๊บ
แต่ต้นน้ำพูดภาษาญี่ปุ่นได้หรือเปล่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้แล้ว
ได้แต่ไม่เก่งมาก
อ๋อได้แล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ก็ได้
อืม แล้วก็ถามว่าทำไมต้องหัก ใช่ก็เป็นฟรีแลนซ์แล้วก็แบบ แบบเจอผู้จัดการที่อยู่ตอนเนี้ยค่ะตัวนี้เซงชูซังเนโน
อืม
อาโน ประกวดผู้หญิงภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ ประกวดเกี่ยวกับเรื่องกางเกงยีน
อืมอืมอืมเฮ้
ใช่ค่ะ そうです。にせんจริงค่ะにせんじゅうさんの
จริงเหรอ อ๋อ
あのベストジーニストの一般シーズンのグランプリです。 <laughs> ใช่ค่ะลองมาเก็บประกวดได้ชนะ
ใช่ใหญ่ใหญ่
ก็เลยได้ ได้มีโอกาสทำงานในวงการ
แล้วตาตาการันตีเป็นห้าห้าหมื่นเยน คุณได้ห้าหมื่นเยนแล้วตอนนี้ตอนนี้
<laughs> เออแบ่งแบ่งกับผู้จัดการค่ะ แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
<laughs>
อืมก็แบ่งให้ผู้จัดการสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วนอกนอกนั้นก็ให้เรา
เมื่อก่อนเมื่อก่อนคุณ Maki เป็นสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ใช่เมื่อก่อนถูกเอาไปแปดสิบใช่ไหม
อ๋อ แล้วปกติทำงาน ทำอะทำทำอะไรครับทำ
<laughs> ทำอะไร
ทำอะไรนะ อย่างเป็นพิธีกร
ใช่ค่ะเป็นพิธีกร
แล้ว
อ๋อตอนแรกอะ Maki เป็นเข้าวงการมา Maki เป็นนางแบบก่อน
อืม
ก็ทำงานนางแบบเสร็จปุ๊บเนี่ย เออเราประกวดได้ได้เป็นคนไทยคนแรกที่ประกวดได้เออชนะเลิศประกวดยีนใช่ไหมคะ ทางผู้จัดเขาก็ยื่นโอกาสให้เราให้เราเดบิวต์เพลง
เพลงเหรอ
ใช่
เหรอ
สามคนชื่อวงว่า Jeanist ก็เดบิวต์กับเพื่อนคนญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
สองคนอ่าชื่อชื่อไมจังกับเอมิลิจังใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ ร้องเพลงออกอ่าออกอัลบั้ม
เป็นไอดอล
เป็นเอ่ออ่า vocal girl group
คุณร้องเพลงเก่งเหรอคะ
ไม่เก่ง
ไม่เก่ง
<laughs> ร้องร้องเพลงไม่เก่งแต่ใจรักค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> รู้ไหม
โอเคโอเคแล้วเพลงหนังฮิตไหมคะ
เพลง <laughs> ไม่ฮิตค่ะ เพราะเขาคือผู้จัดเขาแบบเขาเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นจริงแต่เอาเพลงของพวกเราพวกเราไปร้องที่ไทยงาน
ไม่ อืม เอ๊ะ
ใช่ค่ะ ไปร้องที่ไทย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไม
เขาแบบอยากให้แบบภาษาไทยเรียกอะไรอ่ะแบบなんかเพียคือยูนิ้ว
โอ้แล้วฮิตในประเทศไทยไหมครับเพลงนั้น
<laughs> ไม่เราก็ไปตอนนั้นแบบตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตอะไรใช่ไหมไม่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 ค่อยแบบอินเทอร์เน็ตยังแบบยังไม่แบบฮิตเหมือนตอนนี้โซเชียลยังไม่ฮิตเหมือนตอนนี้ก็แบบก็ไปก็แบบมีคนฟังเพลงพวกเราก็แบบมีแฟนๆติดตามมามั่ง
อืม ค่ะ อืม อืม
เราก็ไปประมาณสามสี่ปีค่ะไปงาน
เอ
งานที่นู่นงานเอ็กโปที่นู่นอะไรเงี้ยค่ะ
เฮ้
ใช่ค่ะไปร้องเพลงค่ะก่อนที่เราจะเจอกันนะก่อนที่เราจะเจอกันที่งาน
ก็
stage ที่เราเป็นพิธีกรโอกินาวาด้วยกัน
ค่ะ
Maki เป็นไอดอลร้องที่งาน
อ๋อเหรอ
<laughs> เป็นเป็น
ไม่รู้จักเลย
ร้องที่ก่อนที่จะมาเป็นพิธีกรเป็นสามสี่ปีค่ะร้องเพลงที่งานเอ็กโป
อ๋อเหรอ
ใช่
ใส่
ใส่จีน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 
ใส่อะไรนะ <laughs>
<laughs> ใส่จีนแล้วก็ร้องเพลงบน stage กับเพื่อน
ใช่อะ เออ
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อว่าอะไรอะ
เออเพลงอ่าชื่อชื่อวงชื่อว่า Jeanist ค่ะแต่เพลงมีประมาณสี่เพลง
ชิแป
เอโตนันนาเกะ
ที่ดังที่สุด
ที่ดังที่สุด <laughs> ไม่ดัง
<laughs>
<laughs> ไม่ดังแต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ค่ะ <laughs> น่าจะยังน่าจะมีคลิปเหลืออยู่
โอ้ย เหรอ
จี Jeanist Japan Expo น่าจะยังโผล่มาอยู่ แต่เอ่อ Official Video ถูกลบไปแล้ว
เหรอทำไมคะ
ไม่รู้
<laughs> ในเพลงนั้น
อืม
มีเสียง Maki
อืม
เบาไหม
มีเสียงเมื่อกี้ มีเสียงอย่างเงี้ยค่ะ เสียงใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใหญ่เหรอ
มี
อ๋อเออต้องกงหา
มีค่ะ
<laughs> จีนิสเอ่อแยกแล้วใช่ไหมคะ
แยกแล้วค่ะได้
แยกแล้วแล้วแล้วนั้นคุณทำอะไรคะ
เออในช่วง Jeanist แต่ Maki ก็ได้มีโอกาสจากรายการฮิโรซังซูโกยญี่ปุ่นนะคะ
อุ้ย
ใช่ค่ะ Maki ใช่ฮิโรซังให้ Maki ออกเป็นพิธีกร
เหรอ
ใช่ค่ะพิธีกรรับเชิญในรายการของฮิโรซัง
すごいジャパンเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะในซูโกยญี่ปุ่นหลายรอบเลย
เหรอ เฮ้ย
ใช่ค่ะ ก็คือ Maki ได้ chance จากตรงนั้น แล้วทางเออผู้เออเขาเรียกว่า director คนญี่ปุ่น
ค่ะ
ที่ช่วยอ่าที่ connect กับฮิโรซังเขาก็กับฮิโรซังเขาก็
อืมอืมอืม
support Maki สร้างช่อง YouTube ให้ Maki ใช่ค่ะเป็นชื่อ
เฮ้ย
Maki Channel
ค่ะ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 
สมัยก่อน
อ่าตอนนี้ตอนนี้ล่ะ
ตอนนั้นตอนที่แบบสมัยตอนที่สมัยตอนที่ YouTube ยังไม่ค่อยฮิตเลยอะแต่ถ้าใครแบบดูน่าจะจำ Maki ได้ Maki Channel สวัสดีค่ะ มากิ
เออ
Shima ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ไม่อัพแล้ว
ใช่ค่ะคือคือตอนนี้ช่อง Maki Channel ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอืมลบแล้ว
จะกลายเป็น ใช่ค่ะ
โอ้
ก็จะกลายเป็นแบบของ Maki เอง
อ๋อ
แต่ Maki ตัดต่ออะไรไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแบบไม่มีทีมงานไม่อะไรเงี้ยเขาก็แบบจะไม่ค่อยสนุกเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ
เราก็แบบไม่รู้จะทำยังไง ก็แบบปล่อยแบบให้
อ๋อ
YouTube ค้างไว้อย่างนั้น <laughs> ของตัวเอง
<laughs> อ๋อ ตั้งแต่ตอนนี้ตอนนี้ยังมี channel
เออก็เป็น channel ที่ไม่ใช่ของไม่ใช่ของทางฮีโร่ซังไม่ใช่ของทาง
อืม
director ที่ทำให้ก็เป็น channel ของตัวเอง
อืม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 แต่ไม่ก็อยาก
เป็นของตัวเอง แต่ไม่ค่อยอัพเพราะไม่รู้แบบไม่รู้จะเริ่มยังไงค่ะเพราะเราออกมาทำเองอย่างเงี้ยค่ะพูดคนเดียวแบบเราก็พูดแบบเราเป็นคนพูดไม่ค่อยสนุกอะ
อ๋อ อ๋อ <laughs>
<laughs> ถ้าสมมุติว่าเรามี staff หรือว่ามีใครที่แบบเหมือนเหมือนเหมือนมี hanazumi ซังชวน Maki คุยอะ
อืมอืม
Maki ก็จะคุยไปได้เรื่อยๆแต่พอเสร็จปุ๊บ
อืมอืม
Maki อยู่คนเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
Maki ไม่รู้จะพูดอะไรเราก็เฮ้ยพูดไปเสร็จปุ๊บเราก็พูดแบบเหมือนแบบ
อ๋อ
ten tension ของเราแบบจะแบบ
อ๋ออ๋อ
แบบ แบบแบบลงไปเรื่อยๆ
ใช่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 
แบบมันแบบมันมันไม่หาย
อ่า เข้าใจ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 
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ถ้างั้นคนไทยคนไทย รู้จักคุณ Maki แล้ว
ใช่ค่ะช่วงนั้นค่ะช่วงนั้น
อืม
ตอนนี้ช่องไม่มีแล้วเพราะมันแบบบางคนน่าจะหลายท่านน่าจะลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว ลืมไปแล้วอ๋อ
น่าจะลืมไปแล้วเพราะมันหลายปีมากเลยนะคะก่อนที่แบบก่อนที่
เอ อ
YouTube อ่ะจะแบบบูม
กี่ปีแล้วคะ
เอ๊ะช่องพี่น่าจะ
ตอน
เจ็ดแปดปีที่แล้วนะ
โอ
น่าจะ
้ตอนนี้ไม่เจอกับฮิโรซันแล้ว
ไม่เจอค่ะก็ตอนนี้ฮิโร่ซังเขาก็มีลูก <laughs> มีลูกมีครอบครัวเนาะอะไรก็ถ่ายรูปเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ
อ๋อ เอ
ใช่แต่มันก็เป็น chance ที่แบบว่าแต่ละคนที่ Maki เจอทุกคนเขาให้ให้ chance
อืมอืม
ให้ chance Maki มาแบบว่าแบบเราได้เป็นนักร้อง
อืม
ยื่นโอกาสให้แบบเป็นพิธีกร
อืม
ใช่ค่ะมันเป็นแบบ คือคนที่อยู่รอบตัวเราอ่ะเขาให้โอกาสเรา
อืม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 แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ Maki ก็แบบเป็นพิธีกร บ้างบางครั้งที่ถ้าสมมุติว่าทางผู้จัด เขายื่นมาว่าทำไหม
อืม
ว่างไหมอย่างเงี้ย Maki ก็ทำค่ะแล้วก็ยังเป็นนางแบบอยู่
อืม
ใช่ค่ะแล้วแต่เราก็หันทำงานเบื้องหลังด้วยเพราะว่า Maki เป็นคนชอบเออ
อืม
ยังไงอะถ่ายวิดีโอ
อืม
สินค้า
สินค้า
ใช่ค่ะถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายโฆษณา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะถ่ายวิดีโอสินค้าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อ๋อ
เราเป็นแบบตากล้องด้วยคือเราถ่ายตัวเองไม่ได้แต่เราถ่ายถ่ายถ่ายสินค้ากับถ่ายคนอื่นได้ <laughs> งานนางแบบสมัยก่อนเงี้ยตอนช่วงแรกๆ
<laughs> ทำไม
Maki ก็เออจากได้รับรางวัลประกวด Best Best jeanist เนี่ย
อื ม
Maki ก็ปีต่อมา Maki ก็ได้รับรางวัลเดือนต่อมาเดือนถัดๆมา Maki ก็ได้ชนะเอ้ยรองชนะเลิศ ในการประกวดนางแบบเครื่องสำอาง
อืม
ของ วาย เอส แอล อีอี
Why
อีบุซันโนรอน
Why โอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
้
เขาค้นหานางแบบในญี่ปุ่น
ก็
ใช่ค่ะแล้วเราก็
แต่เป็นเป็นนางแบบคนนางแบบไทย
<laughs> ไม่ค้นค้นหาประกวดในประเทศญี่ปุ่น
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
Y อ่า วาย เอส แอล เขาค้นหานางแบบใครก็ได้แหละสัญชาติไม่เกี่ยวแต่ขอให้คนที่อยู่ญี่ปุ่นอะไปสมัคร
เออ โอ้ เออ
ประกวดนางแบบเครื่องสำอาง
เออ
ใช่ค่ะเราก็ได้รองชนะเลิศมา
เฮ
ใช่
้กี่ปีแล้วかเรื่อง
สมัยวัยรุ่นหมดเลย
<laughs> เอ๊ะ
สมัยสมัยวัยรุ่นหมดเลยค่ะค่ะแล้วก็อย่างงานนางแบบอื่นๆก็จะเป็นแบบพวกโฆษณา
อืม
โฆษณาแล้วออกนิตยสาร
อืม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 
แว่นตาบ้างอะไรบ้างออกแบบ
อืม มีเยอะ
โฆษณาใช่ค่ะโคคุคุ
อืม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 แต่ตอนนี้มีไหมคะ
ใช่ ตอนนี้ <laughs>
ไม่มี ไม่มีอ๋อ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ไม่มี
เรียกได้นะคะ <laughs> ถ้าเออ
<laughs>
ถ้าทางโฆษณาไทยสนใจอยู่มาถ่ายงานที่ญี่ปุ่นเรียกได้นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ <laughs> ไม่ไม่หยุดนะ
ค่ะไม่หยุดค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รับหยุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่หยุดค่ะก็ทำไปเรื่อยรับรับอยู่ค่ะรับหลายอย่างเลย
อ๋อ รับหยุด อ๋อ อ๋อแล้วคุณ Maki
อืม
มีเป้าหมายอะไรไหมคะเป้าหมายหรือว่า
มี มีเป้าหมาย
หรือว่าอะไรนะอยากจะเป็นแบบนี้
เออ
ไม่ จะไม่กลับประเทศไทยหรอกคะ
ในบ้านปลายอะ Maki เกิดที่ไทยแล้วก็โตที่ไทยอยู่แล้วปะในบ้านปลายของเราอะค่ะ Maki ก็อยากกลับ
อยากกลับ
แน่นอนค่ะอยากกลับไปอยู่ที่ประเทศไทยอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ค่ะเมื่อก่อนตอนวัยรุ่น Maki มีเป้าหมายว่า Maki อยากจะเป็นเออเคยเคยบอกเคยพูดออกรายการค่ะอยากจะเป็นดาราฮอลลีวูด
ดาราอะไรนะ
ฮอลลีวูด
ฮอโอ้โห
เมื่อก่อนเคยเมื่อเมื่อก่อนตอนวัยรุ่นเรามีเป้าหมายแบบนั้นแต่ตอนแบบทำไปทำมาแบบเฮ้ย แบบเราแบบเปลี่ยนเป็นเป้าหมายอื่นแล้ว
<laughs> แล้วตอนนี้อะเป้าหมายตอนนี้อะคะ
เป้าหมายตอนนี้เหรอคะก็อยากจะมีบริษัทของตัวเอง
โอ้ที่ญี่ปุ่น
<laughs> ที่ไทยค่ะ
อ๋อที่ไทย
ที่ไทยค่ะเพราะว่า Maki อยากทำแบบแบบแบบเราอยู่ญี่ปุ่นเนาะเราอยากมีบริษัทแบบ
อืม
connect connect ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
แบบเชื่อมต่อ
อืมอืมอืม
บริษัทไทยกับญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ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  เอ๊ะ
แบบนี้น่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ <laughs> เอ๊ะแล้วสำหรับ น้ำแบบ Maki
<laughs> ค่ะ
มีเป้าหมายไหมคะ
ถ้าเมื่อก่อนตอนที่แบบสมัยเราแบบเอออย่างแบบเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยยังแบบยังจะมีเป้าหมายว่าเราอยากเป็นนู้นเป็นนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วทำไมเราประกวดเราไม่ชนะเลิศ
อืม
ทำไมเราต้องแพ้
อืม
ทำไมงานนี้เราไม่เลือกเราอะไรเงี้ยเราจะมีความคิด
อ่า
ตอนนั้นสมัยก่อน
อืม
แต่ถ้าเป็นตอนเนี้ยเออ Maki เข้าใจว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าจะใช้เรา
อืม อืม
หรือไม่ใช้เราหรือว่าออดิชั่นนั้นเราชนะหรือไม่ชนะเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเรา
อืมอืมใช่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 
หรือไม่เกี่ยวไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับตัวคนมันคือ timing
อืม
มันคือเวลาเนาะมันเป็นเวลาที่แบบเออมันว่าจุดนั้นตอนนั้นเนี่ยเราเหมาะกับสินค้าของเขาหรือเปล่าเหมาะกับช่วงนั้นหรือเปล่า
อืม อืม
เราก็ไม่คิดอะไรมากก็ไม่ไม่ค่อยมีเป้าหมายเกี่ยวกับ
<laughs>
เกี่ยวกับงานสักเท่าไหร่อะค่ะอืมตอนเนี้ยนะ
เออ แล้วอยู่ที่ญี่ปุ่นสิบเอ็ดปีอ่าสิบสองปี
อืม อืม
แล้ว มีเรื่องที่ลำบากที่สุด
อ่าลำบากที่สุดเออ
อ่า คืออะไรกันคะ คนไทยมักจะบอกว่าอยากจะอยู่ที่ญี่ปุ่น
เออเออจริงจริง
แต่สำหรับคนญี่ปุ่น
ไม่สบายใช่ไหมอยากอยู่เมืองไทยใช่ไหม
อืม ไม่แนะนำ
เออเออ <laughs> จริง
<laughs> แล้วคุณเป็นคุณเป็นลูกครึ่งไทยกับญี่ปุ่น
เออ
แล้ว เกิดที่ประเทศไทย
ค่ะ
ย้ายมาประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
คิดว่า มีความหรือ ข้อดีญี่ปุ่น กับข้อเสียญี่ปุ่นด้วย
อืม อ่าข้อดี Maki ชอบนะคะประเทศญี่ปุ่นอ่ะคือเป็นประเทศสะอาด
โอ้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขยะคือแบบ ไม่มีอ่ะ
อืม
ถึงขยะถึงจะถูกทิ้งตามเนี้ยเดี๋ยวคนแบบคนญี่ปุ่นเดินมาเห็นเดี๋ยวเขาเก็บไปให้ทิ้งให้แบบคือไม่แบบไม่ให้บ้านเมืองเขารกอ่ะ
ใช่ อืม
ใช่แล้วก็แบบแยกขยะ
<laughs>
แบบจานโตจานโตแยกขยะ
เออ เออ
แบบคือแบบ คือจะบอกทุกคนว่า
อืม
แบบขยะแยกละเอียดมาก
อืมใช่กุมไปนะ
ละเอียดโคตร <laughs> ขยะไหม้ขยะไม่ไหม้
ใช่ เออ
ขยะพลาสติกที่แบบไหม้ได้กับไหม้ไม่ได้
อ่า ใช่ เออ
เสร็จปุ๊บ
ขยะอลูมิ
ขวด อืมขวด
เออ
ขวดเพชรบอท
อืม อ่า
ฝานะคะฝาเราเปิดใช่ไหม
เออ
เราทิ้งขวดไม่ได้นะเราต้องลอกลอกพลาสติก <laughs> เราต้องลอกพลาสติกทิ้ง
ใช่ เออ ได้
ทิ้งขยะที่ไหม้ได้และอีที่เป็นฝาเนี่ย
ใช่ ใช่
เราต้องแยกอีก
ใช่
แยกอีกเราไปคืนที่แบบให้เขาเก็บเก็บรีไซเคิล
ใช่
และขวดถึงจะทิ้งขวดได้
ใช่
ใช่คือแบบทุกอย่างมันมีขั้นตอนขยะแบบ
อ๋อ
ละเอียดมากแต่
อ๋อ
Maki ชอบนะคะ
นั่นคือข้อดีนั่นคือข้อดีเหรอคะข้อดีโอเคโอเคโอเค
<laughs> ข้อดี Maki ว่าเป็นข้อดี <laughs> เออ ข้อเสีย
อืม
คนญี่ปุ่นเอ๊ะอะไรดีนะ เข้าใจละ <laughs> คนญี่ปุ่นเวลาเมา
อ๋อ
ชอบนอนข้างทาง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นอน เราเราอยู่ที่นี่เราเป็นห่วงแทนไม่เป็นไรกระเป๋าตังค์เขาจะโดนขโมยไหม
<laughs>
แต่แต่คนญี่ปุ่นเขาไม่ทำกัน
อืม
ไม่ขโมยแบบเออ Maki ก็ชอบตรงเนี้ยค่ะ
ไม่ขโมย ในวางเป็นคุณ Maki เนี่ย
อืม
จะอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อ หรือว่าจะกลับ
เออ
ประเทศไทย
Maki ก็มี plan อยากจะกลับประเทศไทย
อืม
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าถ้า
แต่
Maki สามารถเอ่อเปิดบริษัทแล้วสามารถ connect บริษัทไทยกับญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
ได้เนี่ยทำไปแล้วแบบถ้าคงตัวแล้ว Maki ก็อยากจะอยู่ที่ไทย
อืมต้นนั้น
แน่นอน
เป็นพนักงานได้ไหมครับ
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
เดือนละห้าร้อยเยน
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โจดันโจดันโจนล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
<laughs> ถ้างั้นตอนนี้ยังไม่แน่ใจ ว่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อหรือว่าจะกลับประเทศไทย
อืม ก็ทำงานญี่ปุ่นทำงานที่ญี่ปุ่นเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อน
อืมอืมอืม
แล้วค่อยไป ที่ไทยดีกว่าค่ะตอนนี้ค่ะ
อืมอืมโอเคเข้าใจแล้วครับแต่คุณ
ค่ะ
Maki มีอะไรนะ เอ่ออินสตาไอจี
ไอ จี ไอ จี ค่ะ
จะมีอะไรอื่นไหมครับ
เออมี Facebook ค่ะ
Facebook
ใช่ค่ะ YouTube ก็มีแต่ไม่ค่อยอัพ <laughs> ก็ไม่ได้ว่า
โอเค
YouTube สู้ๆบอกตัวเอง
ทุกคนอย่าลืมติดตาม ไอ จี คุณมาของคุณ
ค่ะ
Maki และ
ค่ะ
Facebook
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่องยูช่อง
YouTube
YouTube ชื่ออะไรนะครับ
เอ่อ Maki Maki Channel
จะจะลงคลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตั้งใจอยากจะลงคลิปค่ะ
ในใน โอเคครับ
ตั้งใจ
โอเคครับ
<laughs> ตั้งใจแต่ก็ต้องทำด้วย
โอเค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 ยังไงก็คุณ Maki ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>